เป่าครับอย่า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 ขโมยครับอะไรโกงอย่าเติมแป้งนะครับ
อย่าไปเท
เอกเอกเอก
ห้ามเทพื้นเหมือนพี่เอกนะครับ
เอกนะครับเอกจะจ่ายแล้วเป่าให้หมดเลยครับเอก
อ้าว บอลสู้เขาน้อง จะสอบผ่านไหม
เทคนิคเทคนิค
โอ้ยใครลืมใส่เหรียญให้พี่เอกเขาเนี่ยโอ้
ใส่เลย
เขาไม่ได้ใส่เหรียญ เขาอย่างนั้น ตายแล้วเป่าแล้วนะมืด
เอกโป่
เอา เดินเบามาก่อนเพื่อนเลย เดินเบามาแล้วครับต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 ับ
ไม่เบาแล้วไม่เบาแล้ว
เรื่องรถ ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
เอกเอกโกงทุกอย่าง
ไม่ บ้านพร้อมนี่
โป่งโป่งโป่งเหลือโป่ง
โป่งแล้ว
โป่งโป่งมี โป่งมี
เอา
เอาเป่าไอ้แตก
เอาสู้ครับสู้ครับผมสอบนะผมสอบผ่านได้ผ่านครับ อ้าวมึงอย่าโกรธกูนะ
เอกโค้งยังไม่หมดนะเอกโค้งยังไม่หมดโค้งไม่หมดด้วย
เททิ้งเททิ้งเททิ้ง
พี่เอกสามารถโกงจนเป็นผู้ชนะเลิศนะครับ เอาที่เหลือยังมีที่เหลือยังมีเขายังตั้งใจอยู่
วันนี้เอก
ขั
บรถขับรถจากขอนแก่นมาโกงที่นครพนมเลยเหรอเนี่ย
โอ้
ยอม
เก็บไปน้องกัน
ยอมยอม
เดินมาเก็บไม่ไหวแล้วครับ
ยอม
ไม่เป็นไรเดินเบาสู้ไหม
อ้วกอ๋อ
ไม่เป็นไรน้องอ้วกไม่แพ้อ้วกไม่นับ
วอกได้วอกได้ วอกได้ไม่เป็นไรได้ได้ทุกคนนะทุกคนอ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ธรรมดาธรรมดา เดี๋ยววอกวอกได้วอกได้วอกได้
ถือว่า กล้าแสดงออกนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆนะครับ มีใครได้ยินผมไหมน้อง
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ่าร่วมบันทึกภาพนะครับ พี่เอกนะครับ วิวดากอน เดินเบา พยอดนะครับ แล้วเรา จะได้รู้จักกันนะครับเป็นเพื่อน
พี่ครับชนะแล้วหรือเปล่า
วันนี้นะครับไม่อิ่มครับดำเนินรายการ